ดีหุ่นดีแบบนี้เอากรี๊ดดังๆพร้อมกันหน่อยสิ ชอบอะค่ะชอบท่าที่ใส่สะโพกสอนได้ไหมคะชอบมากเลยอะชอบจริงๆนะ
อย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ โอเคจะไปซ้อมค่ะนะคะคุณ GREEN ค่ะนะคะช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างคะให้ฝากผลงาน
ค่ะก็นี่เลยค่ะอันนี้ค่ะตัวล่าสุดเลยนะคะก็คือ ChocoShape ตัวนี้ค่ะ
ChocoShape ยังไงอย่าลืมดู
ใช่ก็อย่าลืมดูนะคะตอนนี้มีทุกช่องนะ
มีทุกช่องเลยนะคะค่ะนะคะแล้วผลงานด้านเพลงล่ะคะ
แล้วก็ ด้านเพลงยังไม่มีค่ะตอนนี้ก็จะเป็นด้านละครค่ะ
ค่ะ
ก็มีละครกับทางช่อง 7นะคะเรื่องอภินิหารคุณยายทองคำนะคะสามารถเปิดดูได้ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายโมงนะคะแล้วก็กำลังถ่ายทำอยู่เรื่องนึงก็คือเรื่องหอบรักมาห่มป่าค่ะ
ค่ะนะคะ
ชื่อก็บอกเลยแล้วว่าเข้าป่านะคะ
โอ้โห
ขาเขินนี่แบบว่าเข้าป่ามาเยอะยุงกัดค่ะ
สวยอยู่สวยอยู่มองแต่หุ่นไม่ทันจะมองยุงกัด แล้วฝากเรื่องการดูแลหุ่นให้กับชาวเชียงใหม่นิดนึงดีกว่าเคล็ดลับเคล็ดลับ
ง่ายๆเลยค่ะเดินเข้าซุปเปอร์มาร์ทหรือว่าซุปเปอร์ต่างๆค่ะแล้วเข้าไปหยิบซอง
ค่ะ
ChocoShape มาทานนะคะดื่มก่อนดีนะคะดื่มก่อนอาหาร 20 นาทีเท่านั้นก็สามารถทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องกินอาหารให้เยอะขึ้นนะคะ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณคุณ GREEN นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ยังไม่ให้ไปไหนค่ะนะคะเพราะว่าในวันนี้อุตส่าห์มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะมาให้ร่วมดื่มก่อนนะคะร่วมดื่มนะคะเพื่อร่วมแสดงความยินดีค่ะพร้อมกับผู้บริหารของเรานะคะเรียนเชิญค่ะนะคะผู้บริหารจากแจ่มฟ้าค่ะคุณสิริญญานะคะแล้วก็ผู้จัดการกลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มนะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
คุณสรัญญาค่ะคุณขออภัยค่ะคุณศรีประภานะคะเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เรียนเชิญนะคะผู้จัดการเนสเล่ภาคเหนือค่ะคุณพัสพรค่ะนะคะทั้งสี่ท่านเลยค่ะ เรียนเชิญเลยนะคะเดี๋ยวร่วมดื่มกันก่อน ข้างบนดื่มแล้วไม่พอข้างล่างอยากดื่มไหม โอเคจัดไปมาแจกข้างบนก่อนเลยค่ะแล้วก็แจกข้างล่างด้วยค่ะ อย่าเพิ่งดื่มนะคะอย่าเพิ่งย้ำว่าอย่าเพิ่งเดี๋ยวเราจะมาร่วมดื่มนะคะเนสเล่ ChocoShape พร้อมๆกันกับผู้บริหารทั้งหมดค่ะนะคะแล้วก็คุณ GREEN ด้วยค่ะ ได้แล้วอย่าเพิ่งดื่มนะคะอย่าเพิ่งอดใจไม่ไหวนะคะเดี๋ยวแจกข้างล่างด้วยนะคะ แก้วไม่ต้องคืนนะคะให้แก้วไปด้วยนั่นไงล่ะใจเย็นๆค่ะนะคะเดี๋ยวให้คนที่นั่งก่อนนะคะขออนุญาตเพราะว่ารู้สึกว่าคนที่นั่งเนี่ยมารอนานแล้วใช่ไหม ใช่มาตั้งแต่กี่โมงจ๊ะ9 โมงใช่ไหมคะแหมอย่า เพิ่งดื่มพี่อย่าเพิ่งดื่ม อย่าเพิ่งดื่มข้างบนรอก่อนรอก่อนอดใจไม่ไหวนะพี่เนอะเขากลิ่นให้ดมก่อนอนุญาตให้ดมก่อนหอมไหมคะโอ้หอมโกโก้เหลือเกินดื่มก่อนอาหาร20 นาทีนะคะต้องท่องจำไว้เลยว่าก่อนอาหาร20 นาทีนะคะเพราะว่าจะช่วยในการ บล็อกหรือว่าดักจับแป้งก่อนและอิ่มด้วย อ่ะตรงนี้ให้ท่านที่นั่งก่อนนะคะ ขออนุญาตให้กับท่านที่นั่งก่อนนะคะเอาล่ะ คนที่ได้แก้วไปแล้วแล้วก็ด้านบนผู้บริหารรวมไปถึงคุณ GREEN นะคะก่อนดื่มขออนุญาตมีกติกานิดนึงได้ไหมคะเดี๋ยวเราจะมาพูดพร้อมกันค่ะนะคะพูดพร้อมกันนะคะข้างล่างพูดด้วย นะใครไม่พูดได้แก้วไปแล้วขอให้แฟนมีกิ๊กนั่นไงล่ะ <laughs> ยี่รีบเลยจำให้ดีนะก่อนดื่มเดี๋ยวลูกจะให้สัญญาณนะคะ3 2 1แล้วพูดพร้อมๆกันว่า Nestle ChocoShape ดื่มก่อนดีนะแล้วก็เฮ้แล้วค่อยดื่มนะคะ เฮ้ระหว่างเฮ้ระวังโกโก้กระชอกนะคะ ไหนลองพร้อมกันครั้งแรกก่อนนะคะเอา3 2 1อย่าเพิ่งดื่มนะ3 2 1อ๋อนี่อากีซ้อมนี่เอาจริงแล้ว <laughs> เอาจริงแล้วนะเฮ้ดังๆนะคะอ้าวพร้อม ใครพูดดังก็ขอให้แฟนรักแฟนหลงนะจ๊ะ อ้าว3 2 1 เนสเล่ ChocoShape ดื่มก่อนดีนะ เฮ้ ระวังตกใส่แก้วนะคะและตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะที่เชียงใหม่เรียกว่าเป็นการเปิดตัวต่างจังหวัดครั้งแรกของเนสเล่ ChocoShape ดีไหมคะคุณ GREEN อร่อยมาก อร่อยมากผู้บริหารของเราบ้างค่ะ
น้องอร่อยปะคะ
อร่อยไหมคะ อร่อยขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ ไม่ได้กินก็กรี๊ดทำไม <laughs> ตรงโน้นมีให้ชิมไม่ต้องน้อยใจนะคะตรงโน้นเดี๋ยวมีให้ชิมนะคะและโอกาสนี้ค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะมาร่วมถ่ายภาพร่วมกันนะคะเอาเป็นว่าเอาแก้วชิดกันนิดนึงค่ะช็อตภาพสวยๆนะคะ สื่อมวลชนเก็บภาพได้เลยค่ะ นะคะ กล้องไหนยกมือบอกได้นะคะ เก็บภาพสวยๆค่ะนะคะระหว่างผู้บริหารของเนสเล่นะคะน้อง GREEN นะคะรวมไปถึงผู้บริหารของแจ่มฟ้าค่ะ ขอบพระคุณนะคะขออนุญาตเก็บแก้วก่อนค่ะในโอกาสนี้ทางแจ่มฟ้า จะมีของที่ระลึกมามอบให้กับคุณ GREEN ใช่ไหมคะเอาเก็บแก้วนิดนึงค่ะ อ้าว ขอบคุณนะคะ ทางแจ่มฟ้าจะมีของที่ระลึกมามอบให้นะคะกับทางคุณ GREEN มา ถ่ายภาพร่วมกันนิดนึงค่ะนะคะ เชิญผู้บริหารของทางเนสเล่ด้วยค่ะประกบกันถ่ายรูปนิดนึงเชิญเลยค่ะได้ค่ะ ค่ะ และนอกจากนั้นแล้วนะคะทางเนสเล่ค่ะเดี๋ยวลูกไปเก็บให้ค่ะนะคะทางเนสเล่ของเราก็มีของที่ระลึกนะคะมอบให้กับทางแจ่มฟ้าเช่นเดียวกันค่ะเป็นการร่วมขอบคุณเอาตบมือหน่อยค่ะ และก็เป็น partner ที่ดีนะคะยังไงต้องฝากเนสเล่ ChocoShape ไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะเดี๋ยวร่วมถ่ายรูปด้านหน้านิดนึงค่ะทั้ง4ท่านเลยค่ะเชิญเลยค่ะ เชิญเลยนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญโอเคจะได้ balance นะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะนะคะ ขอบคุณผู้บริหารทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ยังไม่ให้ GREEN ไปอีกอยู่ดีค่ะ ยังไม่ให้ GREEN ไปค่ะ เพราะข้างล่างเขามารออะไรรู้ไหมรออะไร รอของฟรีรอ gift set แล้วก็รอถ่ายรูปกับ GREEN อยู่นะคะ ได้หรือเปล่าคะอ่ะนะคะ เดี๋ยวนุกขออนุญาต